สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ท่านต้องการให้ผมบอกเรื่องอะไรก็บอกกล่าวกันมาท่านผู้ชมครับ หลายคนมีบ้านจัดสรรแล้วก็อยากจะปลูกต้นไม้เวลาปลูกต้นไม้ก็มีปัญหาว่าพอตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใบไม้มาแล้วไม่รู้จะทำยังไงบางหมู่บ้านก็ดีนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าตัดแต่งกิ่งมาแล้วก็ให้กองไว้หน้าบ้านเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บแล้วเขาก็ไปรวบรวมทำลายหรือว่าไปทำปุ๋ยที่เดียวเลย แต่บางบ้าน เล็กๆน้อยๆนะก็มีกิ่งไม้มีใบไม้แห้ง ถามผมว่าควรจะทำยังไง ก็ง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไม่ได้ดูมองแล้วรกตานะ ตามโคนต้นไม้ที่เรามีเนี่ยครับเราก็อาจจะเอากิ่งไม้ ใบไม้ นะโดยเฉพาะตอนที่เราตัดมาสดๆก็อาจจะกองไว้ รอจนกระทั่งใบแห้งนะใบร่วงไปก็เคาะเอาใบไม้ไว้แต่เอากิ่งไม้เนี่ยออกมา เพราะว่ากิ่งนั้นมันย่อยยากนะจะไปบดไปย่อยหรือจะรวบรวมไปทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ ทีนี้ไอ้ใบไม้ที่มันกองกันอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่ามันอยู่มุมบ้านมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหมันไม่ค่อยผุ ง่ายๆอย่างนี้ครับเวลาท่านกองแล้วเนี่ย ท่านต้องไปเต้นแอโรบิกนะต้องไปเหยียบไปย่ำให้มันแน่นแล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มๆแล้วก็เอาใบเอาถ้ามีขี้วัวมูลสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเอาไปโปรยหรือถ้าไปที่ สถานีพัฒนาที่ดินได้ก็ไปขอพอดอหนึ่งมาวันวานลาดลาดลงไปอย่างนี้มันจะผุเร็ว แต่ถ้าบอกว่าเอาไปกองมันดูรกไหมรกครับ งั้นถ้าอยากให้ดูเรียบร้อย ท่านก็ใช้ถังน้ำมันสองร้อยลิตรมาตั้งสักถังหนึ่งนะเสร็จแล้วก็เจาะรูข้างล่างหน่อยข้างล่างก็กลวงข้างบนกลวงนะแล้วมีเป็นตะแกรงไว้ นะพอมีเป็นตะแกรงไว้เสร็จเรียบร้อยก็จัดแจงให้ อ่ามันผุมันเปื่อยนะหรือถ้าไม่มีจริงก็แค่เอาไอ้ลวดกรงไก่นะครับมาล้อมเป็นวงแล้วก็อาจจะหาอะไรมากรุไว้ซะหน่อยแล้วก็มีอะไรก็ยัดใส่ตรงนั้นนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆผุค่อยๆเปื่อยไปเองก็จะดูเรียบร้อยดีเหมือนกันความเรียบร้อยสะอาดตาในบ้านก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด